ตอนนี้เองกัมพูชาเองเนี่ยเขาก็ให้ชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงที่ ทหารของเราเนี่ยไปล้อมรั้วกั้นเขตแดนให้มันชัดเจนซะนะครับเอาคนมาเดินกระบวนบอกว่าชาวเขมรเดือดร้อนมาล้อมรั้วในแผ่นดินเขมรนู่นนี่นั่น นะฮะตรงนี้เองก็มีการ ชี้แจงนะครับว่า พื้นที่ที่เราล้อมรั้วเนี่ยนะครับคือเขตของประเทศไทยนะครับไม่ใช่ดินแดนของเขมร รวมถึงหมู่บ้านที่คนเขมรอยู่มันก็เป็นเขตแดนของไทยนะครับเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย ทหารไทยเนี่ยนะครับก็เปิดโอกาสให้ชาวกัมพูชาที่หนีภัยการสู้รบ นะ เข้ามาหลบภัยในประเทศไทยเราได้ มาอยู่ในเขตไทยได้และโดยตั้งเป็นศูนย์อพยพ ในช่วงเขมรแดงตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นต้นมานะครับเราก็อนุโลมให้อยู่นะคือคนหนีร้อนมาพึ่งเย็นอ้าวก็ให้ ตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนอยู่ในศูนย์อพยพนี่แหละนะแต่เป็นเขตที่มัน มีที่ทางชัดเจน นะนี่พออยู่ไปอยู่มาก็งอกฮะออกลูกออกหลานกันนะแล้วก็สร้างบ้านเรือนเพิ่มขึ้นตั้งเป็นชุมชนนะครับไม่ยอมกลับไปยังประเทศตัวเองนะยังคงอาศัยอยู่ในเขตไทยขยายเป็นชุมชนแล้วก็ยึดครองพื้นที่จนเข้าใจเอาเองว่าไอ้ที่ตัวเองอยู่เนี่ยนะ มันเป็นดินแดนของกัมพูชา